สวย เฮ้ย จับบริเขตห้องนี้ ห้องป่า ไม่ใช่ห้องอะไรวะไอ้เหี้ย กูเทเบิล
เอ้ยอยู่ในห้องมาร์คสอง
โอ้โหพ่องตายเฮียแม่งดักอยู่หน้าประตู คุณทำเกินไปหรือเปล่า
ไอเดี๋ยวเอาโดรนมาไว้แถวนี้ได้ไหม
เอ้ย ping ห้ามี ping ห้ามี ฟิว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 
เฮ้ย
แถวไหนออมแถวไหน
ปิงสองมีปิงสองมี
ช่างมันช่างมัน เอาเอาช่วยต้นไม้นี่แหละ
ping สองใช่ปะ
ปิงสองปิงสามปิงสามเท่าเดปิงสามปิงสาม
นึกว่าโดนไประเบิดตุ้ม อยู่นี่ แบ็คเบียดแบ็คเบียด ตันตันตันไปละเออไม่ทัน
ไอ้แค่บริเขตตรงนี้เจาะ เอ้ย จะเข้ามาจะเข้ามา
ตรงนั้นใช่ไหม
เฮีย
มีตัวนอนอยู่ปิงสาม
Fifteen seconds left. Op four is securing the container.
สวย
ไอ้เฮียกูยิงมันมันลั่นไม่ทัน
ไอ้ยซีเคียวซีเคียว ซีเคียวซีเคียว
Five seconds left.
นอนนอนนอน ping แดงหลังบาร์